สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะโค้ชพินิจก็จะมานะคะ แบ่งปันนะคะคลิปมหากาพย์ค่ะ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ วิธีการเคลียร์จิตนะคะ พิชิตความมั่งคั่งนั่นเองนะคะ เราจะทำ เริ่มกันวันนี้เลยนะคะพี่นิดก็อธิษฐานจิตนะคะ เพื่อนะคะช่วยเหลือผู้คนต่อไปนะคะ แล้วก็พี่ก็ไปเรียนรู้นะคะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าแชร์คลิปอาจารย์ออกไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเขาไปแชร์ทีหลัง <laughs> นะคะอ่ะเราก็เรียนหลายรอบ แต่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการทุกอย่างนะคะ เวลาเราไปดูหลักๆค่ะนะคะ พี่นิดค่ะเข้าดูคลิปมหากาพย์ได้ความสุขค่ะ สุขภาพดีนะคะ อ่านะคะ หลักๆนะคะ แล้วก็ แล้วเงินเงินมีความสุขแล้วเงินมันมาเองค่ะนะคะ ยอดขายเราก็ดีมากขึ้นมันจะรู้สึกเราสบายใจหลายอย่างเลยนะคะ นี่แหละสิ่งที่พี่นิดอยากจะมาแบ่งปันทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ คนเราเนี่ยเกิดมาตั้งแต่เด็กเนาะพอเราจำความได้ พ่อแม่ก็จะสอนเราว่าเป็นเด็กดีนะ อ่าเป็นเป็นเจ้าคนนายคนนะลูกตั้งใจเรียนนะลูกอ่าอะไรอย่างนี้นะ หลายคำที่พ่อแม่สอนเรามานะคะคำสอนของพ่อแม่ก็จะมีแค่จุดจุดหนึ่งนะที่สอนเรามาเนาะเวลาเรามาทำงานอ่ะ เจ้าหน้าหัวหน้างานเราก็จะบอกเราทำแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็บอกให้เราเป็นแบบนั้นเราก็ทำตามที่เขาสอนจริงไหม จนมันแบบว่าบางทีหรือโดนคนรอบข้างข้างบ้านข้างอะไรเดินไปรู้จักกันคนนี้อ่ะเขาอาจจะพูดลบแต่ส่วนมากนะคะเขาก็พูดเรื่องเราลบเราก็ไปรับเอาแล้วเอามาใส่สมองเราในระยะเวลาที่แบบว่าสิบปียี่สิบปีเนาะพี่ก็เกือบสามสิบสี่ปีแล้วเนาะได้รับเรื่องราวต่างๆ ที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราเลยนะก่อนหน้านี้สองปีที่ผ่านมาเนาะมันมันก็มีเรื่องเราส่วนหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องไปเอาเรื่องของคนอื่นมาใส่สมองเราวะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเออมันก็มีบ้างถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเอ้ย ทำไมเรื่องคนอื่นมันอยู่ในสมองเราเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเป็นไหมนะคะหรือบางทีเราอาจจะแบบโกรธง่ายโมโหง่ายอะไรอย่างเงี้ยเคยเป็นไหมนะคะเออนะคะเป็นจากสภาวะนะคะ ปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองด้วยเราสะสมมาหลายปี เรื่องราวต่างๆหนักๆนะคะ วันนี้เราจะเคลียร์จิตเพื่อทำให้เราอ่ะมีความสุขสุขภาพดี โชคดี มีโชคลาภเจอแต่เรื่องราวดีๆค่ะนะคะ อ่านะคะ ถ้าคุณเอาไปลองทำกับตัวเองบอกเลยว่า คุณสามารถพูดโปรแกรมตัวเองในสิ่งที่คุณอยากได้ค่ะ คุณไม่ต้องมาพูดตามแม่นิดก็ได้ แต่พี่นิดแค่อยากจะมายกตัวอย่างในการโปรแกรมตัวเองที่จะทำให้เรามีความสุขสุขภาพดีโชคดี แล้วคุณจะรักตัวเองมากขึ้น จาก ที่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยรักตัวเองเลยค่ะ อ่ะอ่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ อ่ะวันนี้ใช่ไหมเราทำยังไงดีจะทำให้เราเคลียร์จิตได้แบบ สบายใจอ่ะอันดับแรกค่ะนะคะให้เรานะคะ ขอโทษตัวเองนะคะขอโทษนะสมมติว่าเราเคยมีปัญหาเกิดขอโทษ ท้องนะที่เรากินข้าวไม่ตรงเวลาต่อไปนี้ฉันจะกินข้าวให้ตรงเวลานะ ขอโทษสมองนะที่ฉันรับแต่เรื่องราวลบๆมาใส่สมองต่อไปนี้ฉันจะรับฟังแต่เรื่องราวดีๆรับแต่ข้อมูลดีๆมาให้เธอนะ ขอโทษผิวนะที่ฉันไม่เคยดูแลผิวเลยต่อไปนี้ฉันจะดูแลผิวให้ดี ขอโทษ หุ่นของฉันร่างกายของฉันที่ฉันไม่เคยกินอาหารดีๆบำรุงสุขภาพเลย ฉันขอโทษเธอนะต่อไปนี้ฉันจะดูแลพวกเธอเป็นอย่างดีนะคะ นะคะขอโทษเขาเสร็จอะค่ะภายในในวันนี้ค่ะให้ให้ขอโทษค่ะให้ขอโทษร่างกายค่ะก่อนนอนนะอ่ะหรือ ขอโทษทุกสรรพสิ่งคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่เห็นคุณค่าอะไรในห้องของคุณอะ คุณขอโทษเขาแล้วค่ะนะคะแล้วก็ขอบคุณเขาค่ะนะคะแล้วนะคะ สิ่งดีๆค่ะจะเกิดขึ้นกับตัวคุณบางทีค่ะคุณจะมีเงินค่ะคุณขอบคุณเงินคุณก็จะมีเงินมากขึ้นคุณก็จะมองเห็นโอกาสอะแล้วก็ทำได้เงินแล้วก็ มีเงินมาซื้อสิ่งที่คุณอยากได้หรือบางทีของในบ้านที่คุณขอบคุณไว้คุณเอาไปขายคุณก็ได้เงินจากประสบการณ์ตัวเองนะอ่านะคะไปขอบคุณเสื้อผ้าดันได้เสื้อผ้ามาจากคนนั้นคนนี้มาให้ค่ะแล้วเราก็ได้ไปขายก็ได้เงินมาตั้งเกือบเป็นพันบางทีอะนะคะหลายพันนะคะเออนะคะมันมัน คุ้มมากกับการขอบคุณค่ะทุกคนนะคะวันนี้คุณมีปัญหาตรงไหนของร่างกายพี่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะตรงคอพี่นะคะ อ่ะนะคะพี่ขอบคุณมาในระยะเวลาเจ็ดเดือนค่ะนะคะ พี่ไม่เคยโพสต์เรื่องสุขภาพแย่ถามลูกค้าพี่นิดได้ก่อนหน้าสองปีก่อนหน้านี้ค่ะนะพี่นิดจะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพพี่บ่อยมากทั้งๆที่พี่ก็เลี้ยงลูกกันเนาะอ่านะคะ ขนาดเคยกินดีท็อกนะเรายังเอาอย่าโยนเหนือลูก <laughs> อย่าโยนแบบนั้นสิลูก ต้องรักษาของดีๆ ระยะเจ็ดเดือนค่ะ สิ่งที่พี่ได้ในการเรียนรู้คลิปมหากาพย์นะคะ มีความสุขนะคะนะคะแต่คลิปนี้ค่ะเจ้าของแบรนด์นะคะ ก็ แม่ครูสีตาเนาะ จับเงินหนึ่งล้านบาทแต่ถ้าเราทำเหมือนแม่ค่ะเราก็จับเงินล้านได้เหมือนกันแต่เรายังไม่ลงมือทำเหมือนแม่เท่านั้นเองนะคะวันนี้เราจะมาตั้งอกตั้งใจให้ก่อนค่ะนะคะให้ลูกค้าได้ก่อนนะคะให้เพื่อนๆได้ก่อนนะคะที่เหลือค่ะ ค่อยมาอุปถัมภ์พี่นิดทีหลังก็ได้ค่ะนะคะเราไม่ได้เอามาให้เราไม่ต้องการที่จะได้ตอนนี้ทำไมแล้วแต่ลูกค้าค่ะแต่เราอยากจะเต็มใจที่จะให้จริงๆนะคะแล้วแต่เพื่อนๆค่ะ อ่ะลองทำดูไม่เสียหายนะพอเราขอโทษเขาเสร็จแล้วค่ะนะคะเราก็ขอบคุณเขาค่ะ ก่อนนอนแล้วก็ก่อนนอนแล้วก็ ตอนเช้าตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็ขอบคุณประมาณนี้ขอบคุณจากหัวใจนะ เราอย่าฝืนในการขอบคุณ ขอบคุณสมองนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณที่จำแต่เรื่องราวดีๆ ส่วนเรื่องไม่ดีลืมเลือนหายไปนะ ขอบคุณหูนะ ฉันรักเธอนะ ที่รับฟังแต่เรื่องราวดีๆ ขอบคุณผิวของฉันนะ ต่อไปฉันจะทาครีมกันแดด ฉันจะทาเซรั่ม หรือล้างหน้าให้สะอาด เพื่อจะทำให้เธอผิวพรรณดีนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณนะที่ทำให้เราหน้าใสหน้าเด็กนะ พูดอะไรดีให้กับเขาค่ะ ขอบคุณลำคอนะที่ทำให้ฉันลำคอสุขภาพดี ขอบคุณหน้าท้องของฉันนะที่จะแบนราบนะ ตอนนี้เราเป็นยังไงก็ช่างไม่สนต้องสนใจค่ะ หนึ่งในยี่สิบเอ็ดวันค่ะ เราโปรแกรมเองให้เราโปรแกรมตัวเองแล้ว ก็ขอบคุณของเขากินน้ำก็เหมือนกินน้ำทิพย์ค่ะนะคะ แล้วพูดแบบนี้บอกเลยว่าคุณจะสุขภาพดี เวลากินน้ำเข้าไปให้อธิษฐานจิตว่าขอบคุณน้ำที่ทำให้ลูกสุขภาพดีนะคะ อ่านะคะ แล้วก็ขอบขอบคุณ พอขอโทษเสร็จปุ๊บขอบคุณให้ได้ สิบอย่างค่ะ ร่างกายเรานะคะ ตื่นเช้าแล้วก็ก่อนนอน ยี่สิบเอ็ดวัน คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณจะโชคดีมากขึ้น คุณจะเจอแต่เรื่องราวดี คุณจะรักตัวเองมากขึ้นค่ะนะคะ เวลาคุณเห็นคนอื่น คุณยังขอบคุณเลย เขายังคุณยังชื่นชมคนอื่นเลย แต่ตัวคุณเนี่ยนะคะ ตัวเราเองเนี่ยอยู่กับเรามาตั้ง สามสิบสี่ ปีแล้วนะคะ หรือ สี่สิบ ห้าสิบ แต่แต่คนอายุไม่เท่ากันใช่ไหมอ่ะ เขาอยู่กับเราได้ขนาดนี้ค่ะ บอกรักเขาชื่นชมเขาขอบคุณเขาบ้างนะคะ อย่างน้อยเขาก็อยู่กับเราช่วยให้เรา ขอบคุณมือทั้งสองข้างนะ ที่ช่วยให้ฉันหยิบจับกินข้าวได้ทุกมื้อ ขอบคุณที่ทำให้ฉันหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆ พูดอะไรก็ได้พูดไปค่ะ ขอบคุณค่ะที่อยู่กับเคียงข้างฉัน ไม่ทำให้ฉันต้องโดนตัดแขนตัดขาไปยังพาฉันไปทุกพื้นที่จนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณเธอมากๆนะ ฉันจะดูแลพวกเธอให้ดีนะ ฉันจะออกกำลังกาย เพื่อทำให้เธอสุขภาพดีนะ ฉันรักเธอนะ ฉันรักตัวฉันเองนะคะ ฉันรักตัวฉันเองมากนะคะ แล้วพูดบอกเลยว่าเรารักตัวฉันเองมากนะ ฉันสัญญาได้ไหมว่าวันนี้ค่ะ ทุกคนใครที่ได้เจอพี่นิดโคตรของโคตรโชคดีนะคะ วันนี้โค้ชพี่นิดจะบอกว่า อ่า ขอโทษแล้วนะคะ ขอบคุณใช่ไหม แล้วก็จะทำให้เรา มีความสุขสุขภาพดี โชคดีในเรื่องราวต่างๆนะคะ ไม่เชื่อลองทำดูค่ะนะคะ ไม่เสียหายนะคะ อ่านะคะ แล้วก็ พูดพูดในสิ่งดีให้กับตัวเองนะคะ พอขอบคุณเสร็จปั๊บนะคะ เราก็พูดเรื่องราวดีทำไมเธอ ผิวพรรณสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเธอรู้หรือเปล่าเธอสวยและรวยมาก เธอน่ะเก่งมาก เธอนั้นทำได้ คนอื่นรวยได้ เธอรวยได้ คนอื่นขายได้ ฉันก็ขายได้เหมือนกันนะคะ อ่านะคะ เราก็พูดแต่เรื่องราวดีๆ ฉันน่ะมั่นใจ ฉันเสกเงินได้ ฉันเนรมิตเงินได้นะคะ อะไรเงี้ย ฉันมีน้ำเสียงที่ทรงพลัง ขอบคุณฟันของฉันที่แข็งแรงที่ช่วยให้เราบดข้าวมาจนถึงทุกวันนี้ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฟันค่ะ ให้ขอโทษเขานะคะ แล้วก็ขอบคุณเขานะคะ ขอบคุณทุกวันทุกวันค่ะ และแล้วก็ดูแลสุขภาพฟันให้ดีค่ะนะคะแล้วก็จะทำให้เราหายจากอาการนั้นๆนะคะ อ่านะคะ ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างที่ทำให้ฉันส่องประกายงดงามจนถึงทุกวันนี้ให้ฉันมองเห็นโลกใบนี้ฉันรักเธอนะรักเราด้วยนะนะคะ ขอบคุณเขาแล้วก็บอกรักเขานะคะนะคะทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณผิวนะ ขอบคุณที่ทำให้ฉันหน้าใสหน้าเด็กฉันรักเธอนะ รักเราด้วยนะ เรารักกันนะ อ่านะคะ แล้วนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีพลังมากค่ะอ่ะเฮ้ยมันมันได้อะไรหลายอย่างต้องทำเองค่ะ คุณจะมีความสุขสุขภาพดี คุณจะรู้สึกว่าโชคดีนะคะ ความรักที่ดีที่สุดไม่ต้องวันนี้คุณรักตัวเองค่ะนะคะ เราไม่ต้องไปวิ่งหาที่ต้องการอยากจะให้ใครรักเราค่ะ เดี๋ยวถึงเวลาก็มีคนมารักเราเองค่ะนะคะนะคะเพราะเรารักตัวเองแล้วพอดีถ้าสมมติว่าเราดูแลผิวนะคะ ให้ดี พอเราดูสวยขึ้นดูดีขึ้นดูหุ่นดีขึ้น เดี๋ยวก็มีคนมารักเราเองค่ะนะคะ คือแบบ เต็มใจที่จะมาให้เลยนะ มีความรู้สึกว่า อ่ะนะคะ มันเหมือน เราจะจะไม่ทำก็ยังไง เพราะมันเป็นสิ่งที่เราโชคดี เหมือนขอบคุณเงินค่ะ เราปรารถนาที่อยากจะได้เงินเท่าไหร่ ตอนนี้มันอาจจะมีอยู่แค่ไม่เท่าไหร่เราขอบคุณเงินไว้อีกไม่นาน แล้วเราก็ได้เงินหมื่นมาง่ายๆสบายๆค่ะทุกคนลองเชื่อดูนะ อ่านะคะ ลองมองหาโอกาสนะคะ ขอบคุณดวงตาของฉันที่ทำให้ฉันมองเห็นโอกาสที่ทำให้ฉันมองเห็นเงินง่ายๆสบายๆสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ง่ายๆสบายๆพูดอะไรไปก็ได้ นอกเหนือจากที่ครูสิตาสอนนะคะ เออ อะไรที่เราอยากได้เราอยากขายดีอยากขายปังแพ็คของส่งทุกวันน่ะ พูดซ้ำๆๆขอบคุณที่ทำให้เรามียอดขายเยอะๆ ส่งของเยอะๆนะคะ มียอดขายหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีลูกค้าสั่งซื้อยอดขายหลักล้าน เราช่วยผู้คนได้ ให้ลูกค้าจับยอดขายหลักล้านได้ แล้วเจ้าจักรวาลก็จะมอบเงินหลักล้านให้เราง่ายๆสบายๆอะไรอยากพูดแต่เรื่องราวดีๆอ่ะให้กับตัวเองค่ะทุกคนนะคะ แสงมันอาจจะไม่เป็นใจนะคะ โค้ชพี่นิดนะคะ แต่โค้ชพี่นิดก็เต็มใจมาให้ค่ะนะ ให้จากนะคะ จะเรียกพี่นิดเหมือนเดิมก็ได้นะคะ แต่พี่ก็นะคะ ขอเรียกตัวเองว่าเป็นโค้ชแล้วกันนะคะ อ่า เพราะว่านะคะ เวลาเรามาให้ความรู้อย่างเงี้ยนะคะ เอาดูใครมา เน็ต ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการเรื่องราวดีๆ ลองมองหาคำพูดดีๆนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดแค่ครั้งเดียวนะห้ามกดสองครั้งเดี๋ยวมันเด้งออก